Big Data Big Data คืออะไร Big Data คือ การเก็บรวบรวมข้อมูลที่มีทั้งหมดภายในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของบริษัท ข้อมูลติดต่อของลูกค้า ข้อมูลติดต่อของผู้ร่วมธุรกิจ ลักษณะของผู้บริโภค การทำรายได้ธุรกิจต่างๆ ในแต่ละวัน ตัวอักษร ไฟล์เอกสาร รูปภาพ รวมถึงข้อมูลอื่นๆ แทบทุกประเภทที่อยู่ในโลกออนไลน์ เมื่อข้อมูลมีปริมาณมาก จึงต้องอาศัยระบบประมวลผลที่มีประสิทธิภาพ สามารถรองรับปริมาณของข้อมูลที่มีอยู่อย่างมหาศาล เบื้องต้นการเก็บข้อมูลแบบ Big Data นี้ สามารถนำไปวิเคราะห์ข้อมูลในด้านต่างๆ เพื่อนำไปวางแผนประกอบการตัดสินใจ ในการดำเนินธุรกิจ หรือช่วยเพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจให้ก้าวหน้ามากขึ้น Big Data นั้นเป็นคำศัพท์ใหม่ที่เพิ่งนำมาใช้ในปี 1990 โดยมี จอห์น แมชชี เป็นผู้ที่ทำให้คำนี้เป็นที่รู้จัก ต่อมาในปี 2018 ได้มีการนิยาม Big Data ใหม่เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการข้อมูล ลักษณะสำคัญของ Big Data 1. ปริมาณ คือปริมาณข้อมูลที่ผลิตและจัดเก็บไว้จะต้องเป็นขนาดที่ใหญ่มากเพียงพอ ซึ่งปริมาณของข้อมูลจะมีข้อบ่งบอกได้ถึงคุณภาพและประสิทธิภาพของข้อมูลภายในนั้น และสามารถนำไปพิจารณาต่อได้ว่าข้อมูลที่มีอยู่เหล่านั้นถือเป็น Big Data หรือไม่ 2. ความหลากหลาย คือความหลากหลายของประเภทข้อมูล โดยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการนำข้อมูลไปวิเคราะห์ต่อยอดได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่มีตัวหนังสือ รูปภาพ ข้อมูลเสียงที่ถูกบันทึกไว้ วิดีโอหรือไฟล์และประเภทอื่นหลากหลายแหล่งที่มา ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ Big Data ได้ ซึ่งจะเป็นข้อมูลจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเงิน ฝ่ายขาย การตลาด ลูกค้าสัมพันธ์ บัญชี รวมถึงตัวหนังสือที่เป็นบทสนทนาระหว่างแผนก หรือระหว่างบริษัท ซึ่งอาจจะเป็นข้อความจากโซเชียลมีเดีย 3. ความเร็ว คือความเร็วในการประมวลผลและผลิตข้อมูลขึ้นมาเพื่อให้ทันต่อความต้องการของผู้ใช้งาน ซึ่ง Big Data คือข้อมูลที่ได้มาแบบเรียลไทม์และประมวลผลอยู่ตลอดเวลา แตกต่างจาก Small Data ที่ไม่สามารถทำได้ Big Data จะมีความถี่ในการประมวลผลที่มากกว่า การบันทึกข้อมูลที่มากกว่า และการเผยแพร่ข้อมูลที่มากกว่า ข้อมูลของ Big Data ที่มีอัตราการเพิ่มของข้อมูลที่มีการเพิ่มได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตัวอักษรการสนทนา ข้อมูลการบันทึกเสียง ข้อมูลการถ่ายภาพวิดีโอ ข้อมูลอัตราการสั่งซื้อสินค้า ข้อมูลโปรโมชั่นต่างๆ ซึ่งหากมานั่งดูแล้วจะถือว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่มาก และมีการอัปเดตเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา 4. คุณภาพของข้อมูล คือคุณภาพของข้อมูลที่สามารถนำไปวิเคราะห์ข้อมูลต่อได้ เป็นข้อมูลที่ยังไม่ผ่านการประมวลผล อยู่ในรูปแบบของข้อมูลดิบ ซึ่งสามารถนำไปประมวลผลต่อได้ และเป็นข้อมูลที่มาจากหลายแหล่งไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter ซึ่งเป็นข้อมูลจากหลายแหล่งที่ยากที่จะสามารถควบคุมคุณภาพ หรือคัดกรองข้อมูลและความน่าเชื่อถือของข้อมูล กระบวนการทำงานของ Big Data 1. จัดเก็บข้อมูล เป็นขั้นตอนการจัดเก็บข้อมูลทั้งหมดจากแหล่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่มีคุณภาพรวมถึงข้อมูลที่คาดว่าอาจจะเป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวอักษร ไฟล์เอกสาร ไฟล์รูปภาพ ไฟล์วิดีโอ ไฟล์เสียงที่ถูกบันทึก จะถูกรวบรวมไว้ที่นี่ 2. การประมวลผลข้อมูล การประมวลผลข้อมูลหลังจากที่นำข้อมูลมารวบรวมไว้ในที่นี่ที่เดียวแล้ว ข้อมูลต่างๆ จะถูกนำไปจัดหมวดหมู่ให้อยู่ในกลุ่มที่มีความเกี่ยวข้องกัน หรือความสัมพันธ์ใกล้เคียงกัน ให้ผลลัพธ์คล้ายคลึงมากที่สุด แล้วจึงนำมาเปลี่ยนเป็นรูปแบบข้อมูลเพื่อนำเอาข้อมูลที่มีอยู่เหล่านี้เข้าระบบ ข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้ว 3. การวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลและนำเสนอข้อมูล หลังจากที่ข้อมูลทั้งหมดได้ถูกจัดกลุ่มและแยกประเภทเรียบร้อยแล้วนั้น ต่อจากนั้นจะนำมาวิเคราะห์ข้อมูล ความเกี่ยวข้องกันทั้งหมดที่อาจจะมองไม่เห็นได้เลยด้วยตา ไม่ว่าจะเป็นการหาแนวโน้มของการตลาด ความต้องการของลูกค้า กระแสที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และข้อมูลด้านอื่นที่เป็นประโยชน์ และจะจัดมานำเสนอในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือกราฟ Big Data สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ หรือภาคเอกชน หากนำมาปรับใช้ในภาคธุรกิจแล้ว จะสามารถทำให้สามารถเข้าใจลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น ด้วยการนำฐานข้อมูลที่มีอยู่ใน Big Data ศึกษาถึงลักษณะพฤติกรรมของผู้บริโภค ว่ามีการตัดสินใจการเลือกสินค้าอย่างไร สามารถวิเคราะห์ความต้องการของการตลาดในอนาคตได้ ข้อมูลต่างๆ ที่ถูก search หาในอินเทอร์เน็ต รวมถึงโซเชียลมีเดียต่างๆ สามารถนำมารวบรวมได้ ว่ามีอะไรที่เป็นกระแสหรือได้รับความนิยมอยู่ในขณะนั้น การวางแผนในอนาคตมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากข้อมูลที่มีอยู่สามารถนำผลวิเคราะห์จาก Big Data เข้ามาช่วยประกอบการวางแผนและการตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น คาดเดาปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น จากการนำข้อมูลที่มีอยู่จาก Big Data มาคาดเดาความต้องการของการตลาด ซึ่งนอกจากการคาดเดาในอนาคตได้แล้วนั้น ก็ยังสามารถนำข้อมูลส่วนนั้นมาวิเคราะห์ต่อยอดได้อีก ลดงบประมาณในการลงทุนด้านไอทีในอนาคตหลังจากที่นำ Big Data มาใช้ในองค์กร แล้วนำมาลดต้นทุนจากการใช้งบประมาณในด้านไอทีได้ดียิ่งขึ้น จากคลิปที่ทุกคนได้ชมกันเมื่อสักครู่ก็เป็นเพียงข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เราได้รับมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สาขาวิชาเอก เทคโนโลยีสารสนเทศ สำหรับทุกคนที่ต้องการจะหาเนื้อหาเพิ่มเติม แต่ยังไม่ทราบว่าจะไปหาจากที่ไหน ผมขอแนะนำ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ที่มีสาขาวิชาเอกโดดเด่นนั่นคือ สาขาวิชาเอกเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่จะทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจในเนื้อหาข้างต้นได้ดียิ่งขึ้น สาขาวิชาเอกเทคโนโลยีสารสนเทศ จะช่วยให้เราเข้าใจในเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับ Big Data การประมวลผลกลุ่มเมฆ ความรู้เกี่ยวกับ Python การจัดการธุรกิจดิจิทัล และวิชาอื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้ง สาขาวิชาเอกเทคโนโลยีสารสนเทศนั้น ยังมีคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ห้องเรียนที่น่าเรียน และบุคลากรยอดเยี่ยมที่พร้อมให้คำแนะนำแก่ทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมหยิบยกขึ้นมาพูดนั้น ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ ห้องเรียน ข้อมูล หรือแม้กระทั่งอื่นๆ อีกมากมายนั้น ถูกรวมไว้ด้วยกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สาขาวิชาเอก เทคโนโลยีสารสนเทศ